สวัสดีครับ พบกับ Krukook Artman นะครับ ในช่องของ YouTube วันนี้ Krukook ก็จะมา present งานนะครับ อันนี้เป็นงานที่ผมได้ไปเรียนมาคอร์สละ เจ็ดร้อย บาท อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกล้วยนะครับ เป็นต้นกล้วยจิ๋วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการทำ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ present ก่อนนะครับว่า งานดินไทย อันนี้เป็นงานดินไทยครับ มีรูปแบบต่างๆมากมายนะครับ มีทั้งดอกบัว อ่า มีนี่เป็นฐานพระนะครับ จากทำเป็นดอกบัว นี่เป็นดอกบัวที่เป็นดอกไม้ แล้วก็นี่เป็นต้นกล้วยก็มีลิง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมรูปแบบของงานต้นกล้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปครับ เริ่มจากชิ้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นงานดินไทยนะครับ โดยฐานของพระนะครับ ก็จะเป็นการปั้นเป็นดอกบัวนะครับ แล้วก็อันนี้คือขนาด สามนิ้วนะครับ หน้าเส้นผ่าศูนย์กลาง สามนิ้ว แล้วก็พับตัดดิน แล้วก็อันนี้คือเป็นรูปแบบของงานปั้นดินไทยที่เป็นดอกบัวที่เป็นฐานตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือองค์พระพิฆเนศ นี่ก็จะเป็นสีที่ใช้ก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ เป็นสีตัดกันนะครับ อันนี้คือรูปแบบของงานดินไทยที่เป็นบัวตั้งฐานพระครับ อ่านะครับ อันนี้ต่อไปเป็นรูปแบบที่สองนะครับ เป็นต้นกล้วยนะครับ ขนาดต้นเล็กนะครับ อันนี้เราจะไปดูรายละเอียด อันนี้คือต้นกล้วยนะครับ ที่ใช้ดินไทยปั้นนะครับ ก็จะมีเครือกล้วยนะครับ มีหัวปี มีใบตั้งแต่ใบอ่อนกลางเข้ม แล้วก็ใบที่เหี่ยวแล้วนะครับ ใกล้จะตาย อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของงานก็จะมีลิงนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ต้นกล้วยของเรานั้นมีความน่ารักมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกระถาง เป็นกระถางดินเผานะครับ และตรงนี้ข้างในก็เป็นหญ้า นี่ก็จะมีนอกล้วยด้วยนะครับ นี้ รูปแบบที่ที่สองนะครับ อันนี้คือ ก็เป็นต้นกล้วยเหมือนกัน แล้วก็มี ลิง อันนี้ลิง อ่าครับ ตอนนี้เป็นรูปแบบที่สามนะครับ เป็น งานต้นกล้วยอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น คอนเซปต์ก็คือกล้วยร้อยหวีนะครับ กล้วยร้อยหวีก็คือเป็นกล้วยที่มี ลูกดกนะครับ อันนี้เราก็จำลอง กล้วยที่มีความ ดกนะครับ ก็เป็นกล้วยร้อยหวีครับ ลักษณะของ ชิ้นงานก็จะมีต้นกล้วยอยู่สามขนาดนะครับ ก็มี ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กอยู่ด้านหลัง ก็จะมีกระถางที่มีรูปแบบที่มีความโมเดิร์นก็คือมีความ ทันสมัยนะครับ ก็จะมีสองรูปแบบ อันนี้จะเป็น ขายเป็นคู่นะครับ อันนี้คู่หนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้นถ้าซื้อต้นเดียว กระถางเดียวก็จะขายในราคาหกร้อยบาทนะครับ อันนี้คือ กระถางที่สองนะครับ ก็จะเป็น มีลิง อันนี้ลิงผมปั้นเองนะครับ นี่ก็คือรูปแบบของกล้วย นะครับ ก็จะมีความ สดใสของสีของใบนะครับ ที่นะสวยงาม แล้วก็เหมือนจริงมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็เรียนมา ก็ใช้ในการทำอาชีพเสริมนะครับ อันนี้ก็เป็น งานในรูปแบบที่สามก็คือเป็นต้น แบบเป็นเป็นต้นหมู่นะครับ เป็นสาม สามต้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู งานดินไทยในรูปแบบต่อไปครับ อ่าสำหรับต้นดินไทยในรูปแบบต่อไปก็จะเป็น รูปแบบของเป็นกระถาง นะครับ ที่เป็นแจกันที่ อ่าเป็นดอกบัว ก็สำหรับถวายพระนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของผลงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะครับ ที่เป็นบัวตูมสีขาวนะครับ ก็จะมีกลีบซ้อนกัน แล้วก็จะมี เขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะครับ อยู่สามกลีบนะครับ เป็นตัวรับของดอกครับ ต้นนี้ก็จะมีอยู่สามดอกนะครับ ก็ต้องต้นใหญ่ ดอกใหญ่กลางเล็กนะครับ แล้วก็จะมี ใบ ใบเตยนะครับ ซึ่งเป็นดินไทยทั้งหมดนะครับ ที่เราทำ นี้ด้านล่างก็จะเป็นดินไทยที่เราติดเอาไว้นะครับ ยึด นี่คือตัวกระถาง กระถางก็จะเป็นกระถางดินเผา นะครับ อันนี้เป็น รูปแบบ ที่สี่นะครับ เป็น อ่า เป็น แจกันสำหรับถวายพระนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรูปแบบงานดินไทยกันต่อเลยนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของงานดินไทยในรูปแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น งานดินไทยที่ปั้นเป็นลิงนะครับ เป็นส่วนประกอบของต้นกล้วยของเรานะครับ ก็ผมก็มีความคิดว่า ต้นกล้วยนะครับ ก็จะเหมาะกับลิง ก็เอามาปั้นแล้วก็เอามาประกอบเพื่อให้งานของเรานั้นมีความน่าสนใจและมีความน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปแบบของดินที่เราใช้ปั้นนะครับ ก็เป็นดินไทยเหมือนกันนะครับ อันนี้บินนี่แม่ก็ทำการ ทำเองนะครับ ก็ซื้อแป้งข้าวโพดมาผสมกาว แล้วก็ผสมออยล์ อันนี้รูปแบบของดินที่เราจะทำเป็นพวงกุญแจ ในอนาคตนะครับ ก็ขายในราคา ยี่สิบ บาทนะครับ นี่ก็มีลิงเผือกนะครับ ก็จะมี ลิงในลักษณะต่างๆครับ ตอนนี้เราก็กำลัง เร่งผลิต นะกำลังปั้นกันอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องคอยติดตามนะครับ นี้เดี๋ยวเราไปชมการสรุปผลงานการนำเสนองานต้นกล้วยและงานในรูปแบบต่างๆอีกครั้งหนึ่งครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานทั้งหมดนะครับ ที่ตอนนี้ผมได้ ปั้นแล้วก็เตรียมที่จะจำหน่ายนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ ที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ก็มีบัวฐานพระนะครับ มีต้นกล้วยนะครับ ขนาดเล็กและมีลิงประกอบ มีแจกันดอกบัว มีงานปั้นลิงเป็นพวงกุญแจ นะครับ แล้วก็มี งานที่มีความ รายละเอียดแล้วก็ เป็นงานคู่นะครับ เป็นกระถางคู่นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบ ของงานดินไทยทั้งหมดนะครับ ที่ตอนนี้ผมได้ ทำขึ้นมา เดี๋ยวก็จะมีอีกหลายรูปแบบนะครับ ที่ผมกำลัง คิดแล้วก็ที่จะปั้นอีกหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ ผมก็จะมานำเสนอ รูปแบบงานในรูปแบบใหม่ๆกันต่อไปนะครับ ก็คอยติดตามในช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ถ้าใครชอบก็ ผลงานก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เพจ Krukook นะครับ ก็งานปั้นดินไทยสไตล์ Krukook Artman นะครับ หรือติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ ก็ Krukook Artman นะครับ พิมพ์ไปในช่องค้นหา inbox สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ และต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับ ผลงานของผมที่ทำจากดินไทยนะครับ ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็ทุกคนก็คงจะได้ดูรูปแบบต่างๆที่ผมได้ปั้นนะขึ้นมาในหลายรูปแบบนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจผลงานดินไทยเหล่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ก็สั่งได้ในทาง Facebook นะครับ ช่อง Krukook Artman นะครับ หรือ inbox เข้าไปนะครับ ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม หก หก ห้า นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากผลงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คืองานปั้นดินไทยในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเป็นต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกหลายรูปแบบนะครับ ที่ผมกำลังคิดแล้วก็กำลังจะทำออกมาในรูปแบบต่างๆ อีกมากมายนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับครูกุ๊กพานำเสนอนะครับ ในรูปแบบของดินไทยในครั้งต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
We'll be back in the morning.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ